ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับครับผมหมอตั้มธรรมสอนนะครับวันนี้ก็เชิญคุณชุลีวันนะครับมาแชร์ประสบการณ์เรื่องของอาการปวดเข่าครับอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเคสประสบการณ์ที่ดีที่เป็น pattern ของคนที่ปวดเข่าหลายๆคนมักจะมีอาการคล้ายๆเหมือนกับคุณชุลีวันนะครับครับก็เดี๋ยวให้คุณชุลีวันช่วยเล่าอาการให้ฟังหน่อยว่าปวดเข่ามานานเท่าไหร่แล้วแล้วอาการเป็นอย่างไรบ้าง
ก็ ปวดที่หลังเข่านะคะตรงปวดตรงข้อพับ ก็เป็นมานานแล้วค่ะเดิมเป็นมา10 ปีได้แล้วแล้วมันก็หายไป แล้วมาระยะปีหนึ่งเนี่ย มันเริ่มมาเป็นใหม่เป็นใหม่นี่มันก็เป็นมาก ก็หาหมออยู่นะคะหมอก็จะบอกว่าเป็นที่กล้ามเนื้อ แล้วก็จะมีอาการว่าข้อเข่าเสื่อมด้วย
อืม
เสร็จแล้ว เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเป็นมากเลยเป็นจนแบบเดินไม่ได้ต้องใส่ support ถ้าไม่ใส่ support ก็เดินไม่ได้เลย
อืม
ก็เลยมาหาหมอตั้มนะคะพอมาหาหมอตั้มปุ๊บหมอตั้มก็รักษา
อืม อืม
ให้
อืม
ก็ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
อืม
พอวันรุ่งขึ้นก็เดินได้แล้วไม่ต้องใส่ support ละ
อ๋อ
แล้วมันก็ตอนนี้มันก็ดีขึ้นมากเลยว่าเดินได้เกือบจะ100%แล้วค่ะ
อืม
ดีขึ้นเยอะเลย
คือตอนนั้นนะครับที่มีอาการปวดเข่าแล้วบอกว่าเป็นหนักมากเลยใช่ไหมครับที่บอกว่าเนี่ยเจ็บทุกก้าวที่เดิน่นะครับแล้วก็
ใช่ ใช
มีอาการปวดเข่าแล้วก็ร้าวลงไปที่น่องด้วย
ใช่แล้วมันร้าวลงไปที่น่องด้านหลังด้วย
อืม
ปวดที่ข้อพับปวดมากเลยแล้วก็ร้าวลงไปที่ด้านหลัง
อืมอืม
เวลาเดินพอก้าวไปก็ปวดนะคะแทบจะเดินไม่ได้เลยต้องเกาะ
อืม ตอนนั้นน่ะถ้าเกิดว่าให้คะแนนปวดนะครับถ้าศูนย์คือไม่ปวดเลย10เนี่ยคือปวดที่สุด
ตอนนั้นก็คือ10เลยค่ะปวดสุด
10เต็ม 10 ทุกๆครั้งที่เดิน
เต็มสุดเลยเดินทุกครั้งพอเดินก้าวปุ๊บก็ปวดก้าวปุ๊บก็ปวด
อืม
แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากเลยแต่มันก็ยังไม่หายทีเดียวแต่ดีมากเลยตอนนี้ก็ให้เหลือ4
อืม เหลือสี่
ค่ะเหลือ4
ก็คือผ่านมาแค่อาทิตย์เดียว
ค่ะอาทิตย์เดียวดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
นะ ก็ แชร์ในห้องตรวจนิดนึงครับตอนที่คุณชุลีวันมาเนี่ยหมอก็เข้าไปเช็คสรุปว่าอาการปวดเนี่ยครับเป็นที่กล้ามเนื้อหลังเข่าแล้วมันก็ร้าวลงนะครับร้าวลงน่องก็เลยทำวิธีการรักษาด้วยวิธีการ dry needling ก็คือใช้เข็มเล็กๆเข้าเส้นผมเลยไปสะกิดตัวปมกล้ามเนื้อที่มันเกร็งอยู่ให้กระตุกคลายออกมาซึ่งวิธีนี้ได้ผลดีแล้วก็ได้ผลเร็วมากๆนะครับทีนี้ตอนที่ทำลงเข็มนะครับคุณชุลีวันรู้สึกอย่างไรบ้าง
รู้สึก
ปวดมากไหมระบมมากไหมเผื่อเขาสงสัยว่าแบบเจ็บไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีเจ็บนิดๆนะคะ
อืม
แล้วมันก็สะดุ้งนิดๆค่ะเหมือนกระตุกกระตุก
อืม อืม
แล้วพอตอนนี้ก็ไม่ปวดแล้วค่ะ
อืมระบมนานไหมครับ
ไม่ค่ะก็แค่ คราวที่แล้วนี่พอกลับไปมันก็ระบมเหมือนกันแล้วก็
ประมาณ ระบมกี่วัน
พอ
ระบมแบบรับได้ไหม
รับได้ค่ะรับได้
ระบมกี่วันครับ
วันเดียวค่ะวันรุ่งขึ้นก็เดินได้ละวันรุ่งขึ้นก็เดินได้แล้วค่ะ
เพราะวันเดียวเอง โอเค ครับดีครับแล้วพอหายระบมเสร็จปุ๊บอาการปวดตอนนี้ก็คือเบาลงมาก
เบาลงมากเบาลงมาก
ไม่ต้องใส่ support
ไม่ต้องใส่ support แล้วค่ะ
ก็เช็คอาการตอนนี้ก็คือว่าปวด4 เต็ม 10แต่ไม่ได้ปวดทุกก้าวแล้วก็คือถ้าเดินเยอะๆถึงจะมีอาการปวด
ใช่
เนาะ
ค่ะเดินเยอะๆถึงจะปวดตอนนี้ก็เดินได้โอเคแล้วค่ะ
ก็สำหรับคุณชุลีวันนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีการติดตามอาการต่อเนื่องกันต่อไปนะครับเพราะว่าในวันนี้ที่เช็คตำแหน่งที่ปวดอยู่ก็ยังเป็นเรื่องกล้ามเนื้อยังไม่ได้ตัดเรื่องของข้อเข่าเสื่อมนะครับแต่ก็เป็นประเด็นที่ดีที่ทำให้ อาจจะเหมือนกับหลายๆคนหลายๆเคสนะครับที่มีอาการปวดเข่าแล้วก็คิดว่าตัวเองเหมือนเป็นข้อเข่าเสื่อมหรือเปล่าต้องผ่าตัดไหมอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วมาเช็คไปเช็คมาเพราะอาการปวดนั้นมันเกิดจากกล้ามเนื้อซะเยอะมากกว่านะครับแต่ทีนี้เราก็จะมีการติดตามกันต่อเนื่องว่าถ้าเคลียร์กล้ามเนื้อหมดปุ๊บข้อเข่าเสื่อมยังมีอยู่บ้างหรือเปล่านะครับโอเคก็มาดูกันต่อไปในวันนี้ก็ขอบคุณคุณชุลีวันมากเลยที่ช่วยแชร์ประสบการณ์ให้เราเพราะว่ามีหลายเคสมากครับที่อาการคล้ายๆแบบนี้
ค่ะ ได้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ